ก็จากการที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพของการประชุม เศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกนะครับหรือ เอเปก สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเนื่องจากมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับเราก็ยังดูแลในเรื่องของทัศนียภาพอยู่รอบๆของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่จะจัดงานในครั้งนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การย้ายแนวเสาสายนะครับก็ ให้เป็นระเบียบแล้วก็จัดสายสื่อสารโดยประสานงานกับโอเปอเรเตอร์หน่วยงานสายสื่อสารหลายๆหน่วยงานแล้วกสทช.นะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ก็ ในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยก็อยากให้ มั่นใจว่าทางเราเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมก่อนล่วงหน้ามานานแล้วก็ และในขณะที่มีการประชุมเนี่ยเราก็มีเตรียมความพร้อมด้วยนะครับก็อยากให้มีความมั่นใจว่าในเรื่องของระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ยระบบการจ่ายไฟเนี่ยเราได้มีการดำเนินการไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของในเรื่องของทัศนียภาพเนี่ยเราก็มีการจัดระเบียบอย่างที่เห็นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการจัดงานครั้งนี้เนี่ยประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพก็อยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยร่วมกันเป็นเจ้าภาพกับกับ ประเทศไทยของเรานะครับก็ไม่ว่าในเรื่องของการสอดส่องดูแลในทุกๆเรื่องนะครับก็อยากให้เป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยกันดูแลถ้าเป็นมีอะไรที่ส่วนเกี่ยวกับของการไฟฟ้านครหลวงก็การไฟฟ้านครหลวงยินดีนะครับ